เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม ARK มหานครลอยฟ้าอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับภารกิจของเราวันนี้ก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับที่ต้องทำไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มของนะครับ หรือว่าจะ craft เป็นอุปกรณ์ใหม่ ๆ เข้ามานะครับ ตอนนี้ที่อยากได้จริง ๆ ก็จะมีเตาหลอมนะครับแบบใหม่ ก็คือตัวนี้ครับ Metal Blast Forge แต่ว่ามันต้องการอุปกรณ์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นซีเมนต์นะครับ silica pearl โพลิเมอร์เรียกได้ว่าทุก ๆ อย่างนะครับหายากไปหมดเลย โอเค ตอนนี้ผมต้องการเป็นเบอร์รี่ก่อนนะครับ มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ยหิวเหลือเกิน เบอร์รี่เก่าเราก็เหลืออยู่นี่ เอาของเก่ามากินก็ได้นะครับ โอเค กินไปอยู่ที่เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำนะครับ ชื่อของไดโนเสาร์ให้รู้จักกันด้วยนะครับ ตัวแรกครับตัวเรวลาท็อปมีชื่อว่าจัมโบ้นะครับ ตัวที่สองเป็นเสือนะครับชื่อว่าเป๊ปซี่ ตัวนี้ชื่อว่าโคล่านะครับ มีเป๊ปซี่กับโคล่าพี่น้องกันนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นลำยองนะครับ ที่ชื่อว่าลำยองก็เพราะว่ามันชอบยาดอง <laughs> เอามาจากในหนัง โอเค แล้วก็ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าปุ๊กลุกนะครับ ตัวแรกของเราเลย ก็เดี๋ยววันนี้ผมว่าเราจะไปที่อื่นกันดีกว่ามั้งเพราะว่าซีเมนต์นี่มันได้จากพวกแมลงนะครับ แต่ว่าเราต้องการกบก่อนโอเค ไปหากบกันดีกว่า มันน่าจะมีสักจุดหนึ่งที่มันเป็นพวกบึงอะไรพวกนี้นะครับ ไม่น่าจะหายากเท่าไหร่มั้ง ข้างล่างตรงนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหหางยาวมากครับ คอยาวเหรอ โอ้กำลังแบบเกี้ยวพาราสีกันอยู่ มีคาโน่อยู่ด้วยนะครับ ปล่อยมันไว้ก่อนดีกว่ามั้ง เราจะบินชมธรรมชาติกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบอะไร ข้างหน้าตรงนี้มีไทแทโนซอรัสด้วยครับ นานๆจะเจอสักตัวหนึ่ง ไปกันต่อเลย เฮ้ย จุดข้างหน้านี่คล้ายๆกับไอ้เกาะหลักนะครับ ของเดียนเลนเลยครับผม โอ้ แล้วก็ตรงนี้มีแบบคล้ายๆเป็นเสานะครับ หินมาชนกันด้วย สวยดี เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวไปเก็บ airdrop ด้วยดีกว่านะครับ น่าจะเป็นอันแรกที่เราเจอหรือเปล่าเนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้นี่เหมือนในเกาะหลักเป๊ะเลยอ่ะ มีหอยทากด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวดีโลอะไรวะ จะเข้ามาเอาของอย่างเดียว อย่าวุ่นวายดิ เจอหอกหน่อย เจอหอกหน่อยนี่เรียบร้อยไป วันนี้ก็จะพยายาม โอ้ยได้ปืนว่ะ <laughs> ได้ปืนมาถือว่าโชคดีมากนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกกระสุน แล้วก็ตอนนี้ผมเจอพี่กบแล้วนะครับ โอเค เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ หันหน้าไปหันหน้ามาแป๊บเดียวเจอกบเลยครับฆ่าไอเคก่อน กลับไปนี่เรียบร้อยเจอลำยองหน่อยน้อง โดนหอยทากตายไปด้วยเลย ส่วนไอ้กบตัวนี้เป็นไง จะจับดีไหม ตัวสีเขียวอีเลยนะครับ เราจะจับมันด้วยอะไรเดีย มีคนบอกว่าไม่ค่อยชอบให้ผมใช้พลังวิเศษนะครับ ผมก็ไม่กล้าใช้หินเลยเนี่ย แต่ยังไงมันก็ต้องใช้อะเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการจับนะครับ โอเคไปลองดูดิว่าไอ้กบตัวนี้จะกี่ทีสลบนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนพลังก่อน โอเคนะเป็นพลังนี้มั้งใช่หรือเปล่าทดสอบก่อนนะครับลองยิงดูเออใช่อยู่เวลาถือหอกนี่ยิงได้อยู่นะครับแต่ว่าถือ pickaxe นี่ยิงไม่ได้ครับ โอเคยิงหินไป สลบไหมทีเดียวอยู่เลยพี่กบ ง่ายเกินไปไหมเนี่ย เรียบร้อยไปเลยครับ เลเวลนะครับอยู่ที่ยี่สิบค่าพลังน้อยมากครับเลือดอยู่สามร้อยกว่าๆเท่านั้นเอง โอเคทีนี้ลำดับต่อไปก็ต้องการเป็นเนื้อน่องนะครับ เนื้อน่องมีไหมมีอยู่ร้อยสี่แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ไปด้วยดีกว่า ข้างหลังตรงนี้จะมีอโลซอรัสนะครับค่อนข้างอันตรายปั่นไปก่อน ตายไปก่อนหนึ่งตัว ยังเหลืออีกสองนะครับกัดไปมาเข้ามาเลยเอาให้หมดเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวฆ่าพาราเซอร์ด้วยเอาเนื้อน่องนะครับกัดไปโอ้โหลำยองกัดแรงจังเลยเนี่ย ไป up damage มานะครับโคตรแรงมากๆโอเคทีนี้ก็จะใส่เนื้อน่องกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลยี่สิบนี่น้ำหนักมันน่าจะน้อยไปแน่นอนใส่เข้าไปเรียบร้อยครับกินไปแค่อันเดียวเนี่ยสงสัยครับกินน้อยมาก โอเค เอาเนื้อออกมาก่อน เหมือนจะเอาเนื้อออกมาหมดไม่ได้นะครับตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักไปครับ น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบสองนะครับลำดับต่อไปก็ เรียนรู้ engram ของ saddle มาก่อนดีกว่าตัวนี้มันชื่อว่า บิลซีบุฟโฟ นะครับ โอเคเจอแล้วครับ เรียนรู้มาแล้วก็เดี๋ยวเรามา craft กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ craft ก็จะมีซีเมนต์นะครับไฟเบอร์แล้วก็มีหนังเออมันก็ไม่สามารถ craft ได้ตอนนี้นะครับ ยากอยู่ยากอยู่ คือผมขาดเป็นซีเมนต์ไงซีเมนต์ก็เราจะใช้ครกนะครับในการผลิตผลิตกับไออะไรอะชิตินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราผลิตครกมาตรงนี้เลยดีกว่ามั้ง ขี้เกียจบินกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ตีหินมันด้วยเลย ครกมันก็ไม่ได้ craft ยากอะไรเฮ้ยหินก้อนนี้ตีไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรเอาก้อนนี้ก็ได้ครับ โอเคแล้วก็ดูดิได้หรือยังไม่รู้เนี่ย ขาดเป็นหนังนะครับ หนังก็ในตัวนกมีแน่นอน วิ่งไปเอาหนังกันก่อนนะครับมาลำยองพี่ขอหนังหน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับผลิตมาก่อน เอามาสัก สองอันนะครับกำลังดีแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น foundation ด้วยนะครับ foundation ก็ต้องการเป็นไฟเบอร์กับไม้มั้ง เดี๋ยวเราจะใช้แส้ในการฟาร์มไฟเบอร์บ้างนะครับวันนี้ อ่าเอาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เลยว่ะวืดเออนี่ไงตรงนี้ได้อยู่ แต่แส้มันก็สู้เคียวไม่ได้นะครับแต่ข้อดีก็คือว่ามันได้เป็นเบอร์รี่มาด้วยเนี่ย นี่ไง ไวอยู่นะครับ ไกลด้วย ตีมาตีมาตีมา เอาสักชุดหนึ่งก่อน โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วก็ทีนี้ ใช้เป็น Wooden Foundation นะครับ เอามาสักหนึ่งอันพอครับผม โอเคเอาดันไปกดผิดเอามาสองเลย ไม่เป็นไรครับเกินดีกว่าขาด แล้วก็เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เลยครับไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ โอเคเตรียม foundation มาไว้ที่เลขแปดนะครับ แล้วก็วางไปแบบ high speed ตรงนี้ไม่ได้ก็มาตรงนี้แทนโอเค จริงๆแล้วอันเดียวก็ได้แหละทำเกินมาไม่เป็นไร แล้วก็เตรียมโค้กให้พร้อมนะครับ วางโค้กไว้ตรงนี้เลย วางไว้แบบตรงกลางเนี่ยสองอันเอาให้เท่าๆกันหน่อย โอเค แล้วก็ทีนี้มาดูดิว่า engram ของซีเมนต์นะครับใช้อะไรบ้างใช้เป็นชิตินนะครับกับก้อนหิน ก้อนหินตอนนี้เรามีเยอะอยู่ ชิตินมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ผลิตมาต้องการห้าอันนะครับผมตอนนี้ โอเค craft มาก่อน จริงๆเราจะกด craft ไปเลยแบบ สามสี่สิบ ก็ได้นะครับแต่ว่าผมต้องการแค่ห้า ขี้เกียจเสียเวลา เดี๋ยวตอนนี้ก็เดินดูสถานการณ์รอบๆก่อนนะครับ กลับมาอีกทีก็น่าจะได้พอดี เราจะได้เอาที่ขี่ไปใส่ให้กบแล้วก็ไปฟาร์มซีเมนต์กับพวกแมลงกันนะครับ ตอนนี้ด้านบนตรงนี้มี airdrop ด้วยนี่ ขึ้นไปเอาได้หรือเปล่าโอเคได้อยู่นะครับโชคดีว่าเราได้รับพลังพิเศษก็เลยกระโดดสูงหน่อย เพียงแต่ว่ากดเก็บไม่ได้นะครับตรงนี้ มันน่าจะติดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เป็นไรครับไม่เอาก็ได้ เดี๋ยววิ่งกลับไปดูซีเมนต์กันเลยตอนนี้น่าจะได้แล้วไหมโอเคครับตอนนี้ซีเมนต์เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เดี๋ยว craft ที่ขี่นะครับผมกบมาเลยดีกว่า ได้พอดีเลยครับไม่มีอะไรขาดทั้งนั้นพอดีเป๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวมีนกมาบุกดีกว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงเจอหินเลยดีกว่ามั้ง จัดหินไปเอ้ยเดี๋ยวกดผิด ต้องกดเป็น shift หรือว่า alternate จัดไปนี่เจอก้อนหินป้องหัวไปทีเดียวหลับเลยจัดการเลยพี่กบจัดการเลย พี่กบนี่ชอบเลียคนไม่มีทางสู้นะครับเลียไปเลียไปเต็มที่เลยเอาให้ตายนะ ไม่ตายโกรธเลียไปเลียไปเออดีมาก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว บัว <laughs> เรียบร้อยโอ้บางตัวนี่ก็มันจะละเว้นนะครับเวลาสลบแต่พี่กบตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าโหดจริงไม่มีคำว่าละเว้นทั้งนั้น โอเคใส่ที่ขี่เข้าไปนะครับ แล้วก็อัดน้ำหนักไปอีกสักนิดนึง ต่อด้วยเลือดเลยครับผมแล้วก็จะเป็น damage นะครับ เราจะเน้นเป็น damage damage ขอที่ สามพัน ก่อนนะครับแล้วก็ speed ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ speed ไปสามร้อยห้านะครับไปไปหาแมลงกันดีกว่า ส่วนนกของเรานี่ก็ น่าจะโอเคอยู่ครับดูแลตัวเองได้อยู่ปล่อยไว้นี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปทางนี้ดีกว่ามั้งสวยดีนะครับ ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป น้ำบางจุดมันก็ตื้นเนี่ย โอ้โหในน้ำนี่มีกบเพียบนะเพิ่งรู้ มีไอ้กบแล้วก็มีไอ้เข้จิ๋วนะครับ แต่ว่าไอ้เข้จิ๋วนี่ยังไม่เอาดีกว่า เอาไว้ก่อนนะครับใช้กบตัวเดียวพอ เดี๋ยวลองเลาะตามน้ำไปดูเผื่อจะเจอถ้ำนะครับ ลักษณะมันคล้ายๆกับถ้ำเลยเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ข้อเสียของกบก็คือว่ามันจะโจมตีในน้ำไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึง โดยเฉพาะเวลาเราเจอไอ้เข้ตัวใหม่ที่เป็นสายพันธุ์สไปโนนะครับบาริโอนิกอะไรตัวนั้นอ่ะอันตรายมาก ไม่มีตัวอะไรเนี่ยเนี่ย มีแต่ปลานะครับแล้วตัวอะไรเนี่ยมันตกน้ำตรงเนี้ย วันนี้เป็นแองคิโลนะครับไม่รู้ตกมาจากไหนเนี่ยช่วยไหมช่วยไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโจมตีไม่ได้ว่าจะช่วยสักหน่อยโอเคช่วยเองมา จะได้สบายอู้ปิรันย่าก็มาเหรอเลียไปเลียไปกวาดลิ้นไปเรียบร้อย ได้เป็นเนื้อปลามาด้วยครับ ไปต่อเลย ไอ้ก้อนใหญ่ๆตรงนี้เราฟาร์มได้ไหมเนี่ย เป็นก้อนคริสตัลนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองฟาร์มดูดิ เผื่อจะได้คริสตัลมา ตีมาโอ้นี่ไงคริสตัลนะครับ คริสตัลรู้สึกว่าในเซิร์ฟนี่จะเป็นก้อนใหญ่เลยครับผมโอเคต้องการอยู่พอดี เอามาเลยเอามาเลย เดี๋ยวผมจะตีไปหมดทุกก้อนนี่แหละ แล้วก็ไอ้ส่วนก้อนสีแบบน้ำตาลตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าให้อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องลองดู แล้วก็ให้เป็นเห็ดมาด้วยแต่ว่าได้น้อยมาก ในหนึ่งก้อนนี่จะได้คริสตัลประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็ได้เห็ดประมาณหนึ่งอันนะครับโชคดีก็ได้สาม โอเคตีมาตีมา เอามาหมดนี่แหละไอ้ก้อนนี้ให้อะไร ไอ้ก้อนนี้ตีได้ไหม ดูเหมือนว่าจะตีไม่ได้นะครับก้อนนี้ไม่เป็นไร เอาแล้วพี่กบอะ พี่กบลืมเป่าให้ตามมาเหรอเจอสไปโนด้วยครับด้านนู้น โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวทีนี้ก็ลองพาพี่กบนะครับไปตีกับสไปโนดูดิสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลองดูนะครับ น่าจะไหวอยู่มั้ง damage ตั้ง สามพัน นะครับ เข้ามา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 เลย เดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็ใช้พลังพิเศษได้อยู่มานี่มานี่จับเลียไปเลียไปครับโอ้เลียสามทีครับดับเลย <laughs> ไม่ธรรมดาพี่กบตัวนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ไปกระโดดไป วันนี้ก็อาจจะมีแบบเสียงแปลกๆนิดนึงครับเนื่องจากว่ามันไม่หายสักทีครับ บางวันก็เสียงดีบางวันก็แบบมีอู้มีอ้านะครับอาจจะติดอยู่ในลำคอนิดนึง เฮ้ยแล้วก็เจอไอ้จระเข้ตัวใหม่นี่ครับบาริโอนิกนะครับผม จับไว้เลยไหม แต่ถ้าเกิดว่าจับไปตอนนี้นี่จะเอากลับบ้านลำบากเฮ้ยมันเข้ามาแล้วนี่ ดูเหมือนว่ามันจะขึ้นมาไม่ได้นี่หว่าขึ้นมาไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหล่นเลยโดนจระเข้ฟาดหางนะครับทีเดียวดับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีเจอกันแน่นอนตอนนี้กำลังมึนหัวอยู่โอ้ยมึนจริงๆอะไรจะโหดปานนี้พี่กบเดี๋ยวพี่กบ อันนี้ผมขอผมขอมันเอง เก็บอาวุธให้เรียบร้อย โอเคเต็มตัวยิงหินไป โอ้ยลูกที่สองยิงไม่ออกเดี๋ยวก่อนรอแป๊บต้องมี cooldown นิดนึง ยิงตามไปยิงตามไปโดนไหมอุ้ยโดนโอ้โหโดนว่ะเจ๋งเจ๋ง แล้วก็ข้างล่างนี่แบบแซลมอนเพียบเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวผมว่าผมใส่เป็นเนื้อน่องแล้วก็โอ้ยเสือเสือว่ายน้ำอยู่เว้ยเฮ้ย หายากครับภาพแบบนี้มาทำไมเนี่ยเฮ้ยจัดไปดิเออนี่เรียบร้อยไหมครับ เดี๋ยวใครเข้ามารอบนี้เจอเป็นพลังหนามนะครับหนามน้ำแข็ง โอเคเรียบร้อยเก็บอาวุธก่อนเดี๋ยวลืม แล้วก็ใส่เป็นเนื้อน่องเข้าไปนะครับ ไม่ได้จับยากเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะต้องรอแป๊บนึง เคลียร์พื้นที่ไปนี่สมงแซลมอนค่ายหมด เข้ามาเข้ามา ตัวอื่นไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอเฮ้ยแต่ก็มันชอบกินเนื้อปลานี่หว่าลืมไหมครับ ต้องฆ่าแซลมอนแหละแซลมอนอยู่พอดีเลยจิ้มไปจิ้มไป ไม่ได้ว่ะเฮ้ย มันทำยังไงถึงจะได้เนื้อแซลมอนนะว่าลืม มันมีวิธีอยู่นะผมก็จำไม่ค่อยได้ ต้องลองฆ่าดูก่อน นี่ไงได้มาเลยครับได้มาน้อยมาก เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องรีบใส่ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ได้มาแค่สองอันโอเคใส่เข้าไป ตอนนี้มันกินไปอันนึงแล้วครับ แล้วก็เป็นเนื้อปลาเรียบร้อยครับใช้เนื้อแซลมอนแค่สองอันเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องอัพเลือดไปก่อนนะครับ เลือดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โอ้โห โผล่ขึ้นมานี่ก็จัดจระเข้ฟาดหางนะครับแต่ว่าโดนแซลมอนกัดไปเลือดสาดเลย ไล่กินไปไล่กินไปเฮ้ยมันกินเองเลยนี่หว่า มาไล่กินทุกตัวเลยครับก็ดีอยู่ก็ดีอยู่เออกินให้หมดเลยกินให้หมดเลย เอาไอ้ตัวนี้เป็นองครักษ์ดีกว่ามั้ง เหมือนมันจะมีระบบ auto นะครับเฮ้ยตัวอะไรใหญ่ๆวะเนี่ย ดิโพโดคัสเหรอลงมาจากไหนก็ไม่รู้ครับตอนแรกไม่มี ไปกันต่อดีกว่า ไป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 พวกเราไม่ต้องเสียเวลากันแล้ว ตามมาตามมาตามมา ไปด้านนู้นต่อเลยครับ แล้วก็ตอนนี้หิวแล้วเนี่ยกินก่อนดูเหมือนว่าข้างหน้านี่เราเจอเกาะแล้วนะครับทำไปทำมานี่เส้นทางที่เรามานะครับมาโผล่ที่ part แรกนะครับที่เราเริ่มเกมครับ อะไรวะเนี่ย อาจจะต้องไปเที่ยวทางเกาะลาวาดีกว่ามั้ง เกาะลาวานี่ก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะได้จอดบาริโอนิกไว้ตรงนี้ก่อน เราจะใช้พี่กบตัวเดียวก็พอหูยมีฉลามมาด้วยนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉลามนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อนไป จะได้ up speed เยอะๆหน่อย ตัวนี้ต่อเลยเลียไปเลียไปเลียให้ล้ม กัดต่อเลยครับนี่กวาดลิ้นทีเดียวอยู่ เดี๋ยวลองให้บาริโอนิกนะครับลุยเองดีกว่ามั้ง โอเคพวกเราเตรียมตัวเฮ้ยกดผิดกด passive เฉยเลย อ่าเอาเป็นอันนี้ครับแล้วก็จัดการในตัวด้านหน้านี่เลยไปลุยเอาเฮ้ยไม่ยอมลุยวืด เอาใหม่เอาใหม่จัดการกัดไปครับเรียบร้อยครับเสร็จกบ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม damage นะครับให้กับตัวนี้ด้วย อัด damage ไปก่อน อัดไปอัดไป damage ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบหก นะครับ aggressive เลยดีกว่ามั้ง aggressive เลยโอเคไป ลุยกันเลยลุยกันเลยนี่อาละวาดไล่กินอย่างเดียวครับนี่เรียบร้อยกัดทีเดียวอยู่ ด้านนี้ต่อเลยตัวนี้เลยพาราเซอร์ลุย จัดการพี่กบจัดก่อนเลยครับพี่กบนี่พี่กบเลียไปแล้วพาราเซอร์หนีเอื้อเรียบร้อยไปโอ้โห สบายอยู่ให้นี่ไงแมลงเจอแมลงนะครับพี่กบจัดการไอ้ตัวนี้ต้องให้พี่กบลุยนะครับพี่กบจะได้เก็บซีเมนต์ได้พี่กบจัดซีเมนต์มาหน่อย ไม่ยอมเลียอีกเดี๋ยวตัวนี้พี่ขอเองมาเลียไปนี่ต้องการอยู่พอดี ได้ซีเมนต์เยอะเลยครับ ตัวละยี่สิบกว่าๆนะครับโดยประมาณ แล้วถ้าเกิดว่าเราให้กบเลียพวกแบบผีเสื้อพวกนี้จะได้อะไรวะ ได้เป็น silk เยอะเลยนะครับ silk ได้มาสองร้อยหกสิบห้าโอเคครับทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเราไปลุยกันที่เกาะลาวากันดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าลาวานี่มันจะมีสองชั้นนะครับมีชั้นล่างแล้วก็ข้างบนจะเป็นเกาะลอยฟ้าอยู่ลาวานี่จะไหลจากเกาะลอยฟ้าลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมต้องการเป็น speed ครับเพิ่ม speed ไปอีก อ่ะ speed ไป โอเค speed ตอนนี้อยู่ที่หกร้อยยี่สิบนะครับ ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่หรอกมั้ง ในน้ำมีพวกแบบไข่มุกบ้างหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ต้องการไข่มุกนะครับหายากเหลือเกิน ผมดูดูไปแล้วนี่รู้สึกว่าในน้ำจะโล่งไปนิดนึงนะ แต่ว่าข้างบนก็โอเคอยู่ครับ มีเคด้วยนี่ ไอเคตัวนี้เป็นไอเคใหญ่นะครับ ไม่มีอะไร ฉันก็เดี๋ยวขึ้นบนกันเลย น่าจะถึงแล้วมั้งเนี่ย โอเคถึงแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมหินมันแปลกๆเนี่ย เฮ้ยมีไวเวิร์นด้วยครับผมเกาะนี้ อันตรายอันตราย อ๋อเป็นเกาะลาวานะครับ แทบจะไม่มีต้นไม้เลยเนี่ย ตรงนี้มีควันอยู่ โดนลาวาจะตายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองโดนดูดิ มันต้องลองนะครับ เป็นไรไหมเป็นไรไหม โอ้เสียเลือดอยู่นะครับ เฮ้ยแต่ว่าลอยขึ้นไปได้เลยว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้คือทางขึ้นมันเหรอ โอ้โหมันขึ้นแบบนี้เลย อะไรวะเนี่ยเจ๋งจริง อ๋อขึ้นมาได้แค่นี้นะครับ เกือบตายเลยด้วย ลงก่อนลงก่อน ไม่ไหวไม่ไหวต้องลง โอ้โหรอแร่เลย คือเราโดนลาวานี่จะโดนทั้งกบแล้วก็คนขี่เลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าจะขึ้นไปจริงๆก็ต้องใช้เป็นนกนะครับ แล้วก็ที่เกาะนี้แห้งแล้งมาก พวกแร่พวกอะไรก็ไม่มี มีแต่ต้นไม้ธรรมดานะครับ เดี๋ยวกระโดดลงก่อน เดี๋ยวเสียเลือดเยอะ โอเค สรุปเลยคือเราแห้วนะครับ มาตรงนี้ น่าจะเป็นการมาที่เสียเที่ยว เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนไปที่เกาะอื่นต่อเลยนะครับ เอาละครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะเจอเป็นไวเวิร์นนี่เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพลังหินกันดูดีกว่านะครับ ว่าจะทำให้ไวเวิร์นสลบได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่สลบนี่ผมอาจจะตายก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเค มันต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงๆก็หนีลงน้ำ เหมือนมันกำลังไล่กัดหมูอยู่นี่ ยิงไปก่อนหนึ่งลูกนะครับ พลาดไป โอเคไม่เป็นไรลองใหม่ จัดไปดอกที่สองเป็นไง ล่วงไหมล่วงไหม ได้ยินแต่เสียงดนตรี สลบไปแล้วอ่ะ โอ้โห ทีเดียวอยู่เลย จับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เหมือนจะจับไม่ได้นะครับ แล้วก็ตื่นไวมาก มีนมอยู่ห้าขวดนะครับ โอเค เก็บนมไว้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวางไข่ไว้ตรงไหนเนี่ย แต่นมมันนี่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะแรนะครับ หายากอยู่ ฝากนมไว้ในพี่กบก่อน เดี๋ยวจะเน่าไว้นะครับ แล้วก็ไปเลียมันให้ตายก่อน เลียให้ตายเพื่อเอากำมะถันนะครับ ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไปเร็ว ก่อนที่มันจะตื่น เรียบร้อยไปครับ ได้กำมะถันกับเนื้อน่องมาเพียบเลย โอเค เดี๋ยวนี้ก็มาฟาร์มซีเมนต์กันต่อเลยครับ เมื่อกี้ระหว่างทางนี้ก็เลียพวกแมลงไปหลายตัวอยู่ได้ซีเมนต์มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูซีเมนต์ก่อนดิ ซีเมนต์อยู่ในตัวพี่กบนี่ครับ ซีเมนต์ตอนนี้ได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ ไม่น่าจะพอเนี่ย เพราะว่าเราต้องใช้ โอ้โห หินตรงนี้ มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ ที่เราเจอ อะไรวะตกใจหมด อยู่ดีทะลุหินมาได้ ผมว่าผมมีกบตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็อยู่แล้วมั้ง เดินทางง่ายดายสะดวกนะครับ ข้างล่างตรงนั้นก็ไม่มีอะไร มีสามเขาอยู่ แสดงว่าสามเขานี่จะอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ จุดแถวแถวบ้านเรานี่ผมหาแทบไม่เจอเลยเนี่ย โอเคกระโดดไปเลย เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงพื้นก็ลงลงก่อนโอเค ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยว raptor กำลังกัดพาราซอช่วยก่อนดิช่วยทันไหมทันอยู่โอเคไปขอให้โชคดี เราคือคนดีนะครับเราจะต้องช่วยไดโนเสาร์ที่แบบ มีอันตรายประมาณนั้น แล้วก็ข้างบนนี่คอยาวมาเยอะจังเลยเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีสามขาวตัวใหม่ด้วยนะครับ บรรยากาศตรงนี้มันมีความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติจริงๆเลยครับเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆ Hippo ก็มีเลีย Hippo ไว้นี่ ลุยดูธรรมชาติให้ทั่วนี่ไงเจอแมลงแล้วครับเข้ามานี่เข้ามานี่ เลียก่อนเลียก่อนอุ้ยเลียไม่ถึงว่ะสูงไป มานี่มานี่ เลียไม่โดนเลียไม่โดน เลียยังไงก็ไม่โดน ถ้างั้นก็มาเลียตรงนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องแมลงนะครับเรามาดูศึกระหว่าง Hippo นะครับตีกับเต่ากันดูดีกว่าโอ้โหเป็นศึกที่หาดูได้ยากจริงครับในเกม ARK ครับแมลงก็เข้ามาเลียไปก่อนดิใครจะชนะก็ไม่รู้เนี่ย ดูเหมือนว่า Hippo จะมีเลือดออกที่หลังนะครับแล้วก็พี่เต่าก็มีเลือดออกที่หลังเช่นกันครับสู้ไปสู้ไปโอ้ Hippo นี่กระโดดกัดเลยว่ะเออเจ๋งโย ดูจากไซส์แล้วก็น้ำหนักน้ำหนักนะครับไม่ใช่น้ำหนักโอ้ คนที่แพ้คือ Hippo นะครับพี่เต่าชนะไปครับผมสุดยอดมากพี่เต่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แสดงว่าเต่านี่ damage แรงกว่า Hippo นี่ จัดต่อเลยจัดต่อเลยบังอาจ มาฆ่าสายพันธุ์ Hippo ได้ไงเป็นสัตว์สงวนนะเว้ยฆ่าไปฆ่าไป ไอตัวนี้ยังเข้ามาอีกไอตัวนี้เดี๋ยวเจอหินดูดิ จัดหินไปก่อนหนึ่งดอกไปทีเดียวอยู่เลยต่อด้วยไฟยิงไฟนี่นี่โอ้โห ตาย สบาย มีพลังพิเศษอยู่ในมือนี่มันมันจริงๆ แล้วก็ทีเล็กด้านหน้านี่ครับเจอไฟหน่อยไหมน้อง กำลังตีไก่ตัวใหม่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย Hippo Hippo ตีนกลางมาก่อนนะครับตายไปก่อนเพื่อนเลยพ่ายแพ้ไปตอนนี้เหลือระหว่างทีเล็กนะครับตีกับชาลิโคเทเลียม ทีเล็กตายเพราะเรานะครับต่อด้วยชาลิโคเทเลียมเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เจอหินใหญ่หน่อยดีกว่ามั้งหินใหญ่แรงดี จัดหินใหญ่ไปอุ้ยปาหินแรกกันนะครับปาหินแรกกันได้อยู่นี่น็อกไป ต่างคนต่างก็ใช้หินแฟร์ๆ แต่ดูเหมือนว่าที่มันปามามันไม่ใช่หินหรือเปล่าเนี่ยเป็นขี้หรือเปล่าครับ <laughs> หน้าจอนี่เขือไปหมดเลย อะไรวะ โอเคผมว่าทีนี้เรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับ น่าจะได้อุปกรณ์มาก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะ ค่อยว่ากันเดี๋ยวเราจะต้องไป craft เป็นเครื่อง Fabricator นะครับ แล้วก็ต่อด้วยการผลิตโพลิเมอร์มาด้วย จัดต่อจัดต่อส่วนไข่มุกนี่หายากจริงครับเซิร์ฟนี้ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนดี ปกติแล้วมันจะอยู่ในน้ำนะครับโอ้ยสองตัวนี้ไม่โหดจังวะเนี่ย damage สามพันยังเลียไม่ตายเลย บ้าบอไปแล้วบ้าบอไปแล้ว มันเกินไปไหมมันเกินไปไหมเนี่ย ตายไปก่อนหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวโอ้โหเกือบไม่รอด รอแรงมากๆครับ มันตีเราได้ไงตีแรงขนาดนี้ ผมไม่ได้สนใจว่ามันตีแรงหรอกแต่ปัญหาคือว่าทำไมมันตายยากจังวะเนี่ย แสดงว่าตัวเมื่อกี้นี่มันอยู่แบบคู่ผัวเมียแน่นอนเลยครับ นี่ไงตอนนี้เราเจอน้ำมันนะครับ ขอน้ำมันหน่อย นานๆจะหาเจอสักตัวหนึ่ง เก็บมาเก็บมา เหมือนจะไม่มีเลยนี่หว่าตูดเป็นแฟบนะครับไม่ได้ไม่ได้โอเคครับก็สำหรับเส้นทางในการกลับบ้านตอนนี้ครับค่อนข้างจะอยู่ไกลมากๆเลยครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าดีกว่านะครับสำหรับใน part นี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ